สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันหยุดวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายนนะคะ ทุกคนก็มาสรุปภาพรวมราคาทองคำข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองประจำวันนี้ ภาพรวมราคาทองในประเทศสัปดาห์นี้ปรับตัวขึ้นรวม 750 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เมื่อเทียบสัปดาห์ที่ผ่านมา ระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่นับตั้งแต่มีการประกาศราคาทองในประเทศที่บริเวณ 55,400 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 31.71 ถึง 31.94 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ภาพรวมทองคำสปอตตลอดทั้งสัปดาห์นี้ปรับตัวขึ้นรวม 1.14% เมื่อเทียบสัปดาห์ที่ผ่านมา ระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่ที่บริเวณ 3,707.470 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ท่ามกลางการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ หลังธนาคารกลางสหรัฐเฟดมีมติปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% ตามคาด และส่งสัญญาณอาจปรับลดต่อเนื่องในช่วงที่เหลือของปีนี้ ขณะที่ประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดนายเจอโรมพาวเวลย้ำว่าการดำเนินนโยบายจะขึ้นอยู่กับข้อมูลในการประชุมของแต่ละครั้ง นอกจากนี้นะคะยังเตือนถึงแรงกดดันจากเงินเฟ้อที่ยังคงมีอยู่ซึ่งส่งผลให้มีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับแนวโน้มการผ่อนคลายนโยบายในอนาคต สัปดาห์หน้า 22-26 กันยายนมีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตาม โดยเฉพาะดัชนีราคาด้านการบริโภคส่วนบุคคล PCE Price Index ประจำเดือนสิงหาคม ทั้งนี้ดัชนี PCE เป็นข้อมูลเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญนำไปใช้ประกอบการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยรวมถึงติดตาม GDP ไตรมาส 2/2025 ซึ่งเป็นประมาณการครั้งสุดท้าย ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตและภาคการบริการประจำเดือนกันยายน ยอดขายบ้านใหม่ประจำเดือนสิงหาคม คำสั่งซื้อสินค้าคงทนประจำเดือนสิงหาคม ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตและภาคการบริการประจำเดือนกันยายน ยอดขายบ้านใหม่ประจำเดือนสิงหาคม คำสั่งซื้อสินค้าคงทนประจำเดือนสิงหาคม จำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ยอดขายบ้านมือสองประจำเดือนสิงหาคม ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค รัฐมิชิแกนประจำเดือนกันยายนรวมถึงติดตามการแสดงความคิดเห็นของกรรมการเฟดหลายท่านเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไป แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 3,671 ดอลลาร์ 3,663 ดอลลาร์ 3,654 ดอลลาร์ 3,643 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 3,635 ดอลลาร์ 3,627 ดอลลาร์ และ 3,617 ดอลลาร์ตามลำดับด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 3,697 ดอลลาร์ 3,707 ดอลลาร์ 3,719 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 3,729 ดอลลาร์ 3,741 ดอลลาร์ 3,753 ดอลลาร์ และ 1,767 ดอลลาร์ตามลำดับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองประจำวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่มีการประกาศราคาจากสมาคมค้าทองคำจะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมา ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 55,300 บาท ขาย 55,400 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 54,197 บาท ขาย 56,200 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำซึ่งเป็นราคาประจำวันเสาร์นะคะ แล้วก็เป็นราคาประจำวันอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าสัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ และในทุกวันนะคะก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองในทุกวัน ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ